Happy birthday to you.
โอ้ขึ้นมาตับเลย
Happy birthday Day สามชาบาท
เออเอออ่ะ ลิตาเต้นเร็วๆ
พนักงานจุดธูปริมน้ำเลยนะ
แม่ไปนู่น
Happy Happy birthday Happy Happy birthday
ไปหาแม่เร็ว แฮปปี้เบิร์ดเดย์แม่โอนะคะ เบียร์ รู้นะจ๊ะ สุขสันต์วันเกิดแม่โอนะคะวันนี้ ถ่ายให้นะคะหนึ่งสอง
สอง หนึ่ง หนึ่งสองสาม
โอเคค่ะ ว้าว
พนักงานจุดธูปริมน้ำเลยครับ อะไรกันนะ
ว้าว
รู้นะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องผีสักครั้งนะฮะอาหารหมดไปแถบแล้วฮะ เฮ้ยไม่เอาซองกระป่ามาแจกไม่เอา
สวย นั่งนี่เลยค่ะ
น้องพีมาคนเดียว น้องพีขี่มาคนเดียวไปนั่ง
หนึ่งสอง เกียวเกียวหนึ่งสอง หนึ่งสอง อุ้ยเกียวมองกล้องพอดีเลยอ่ะอุ้ยเกียวเป็นงานมาก อุ้ย
เยอะจะให้
สองผ้าป่าเหรอพี่พี
เดี๋ยวหันหน้าหน่อย
น่ารักจังเลยอ่ะพี่พีน่ารักจังเลยอ่ะ อ่ะนะคะ หนึ่งสอง หนึ่งสอง
กุหลาบละเด้อ
เกียว
กุหลาบละเด้อพอแล้วหักไปช้ำไป
จะกินไหมแล้วเนี่ย
เจ็บมาจนหัวใจเจ็บ
อุ้ยเกียว
มาหลอกให้
น่ารักอ่ะ เอ
แล้วน้องก็คน
อ
หัวใจสิ ผลสุดท้ายน้องเป็นได้แค่มาแหละ
จุ
ในตาร้องไหมลูก แรงของเราเยอะเยอะจริงๆอยู่กันเพียงนานไม่ไอ้ก็ตาฟ้าดินบางเลยเอาทำยังบ่เคย เอาทำยัง ตั้งใจกันเลยแค่เพราะเอียงหน้า เด้อยังจะอยากให้เขาสุขไม่ได้แต่บางเพียงนั้นและบางเอวคิดว่า เห็นหน้าเห็นเครื่องอยากมีเพียงแม้ว่าใจอยากที่รักไปไว้เป็นคนละแพ้ สักกระบอกเอามีหักไว้สักกันไหมอยู่เย็นอีน้องทำไมมาเฮ เสียให้น้องบูชา เจ็บกุลาชาเห็นเสียให้น้องลงรา อายก็ไม่มองเห็น เกิดเป็นรักก็เห็น ก่อนได้เคยบอก เพียงหน้าน้อยทำใจเดินแต่จมเป็นน้อง ย้อนไอ้หอม หอมเธออยู่เทียงน้อย